แล้ว
ยืดขอบหลัง
หมดแล้ว
เออเหลือยืดขาวก้อนเดียว
ถูกต้อง
เหลือยืดขาวก้อนเดียวค่ะแม่ยืดขอบยืดดำยืดสีหมดนะคะมา
ถูกต้อง
wt เอออุ้ยผ้ามัน
เริ่มเลย
อู้เธอ
ดูหนา ดูแบบดูแน่นอะ
แม่ได้ดีซี่มาเลย
ว้าย
แล้วผ้าแน่นๆเลย
แรงม
ออกมาได้จริง
ผ้าแน่นๆเลย
าก ดูชั้นผ้าก็รู้แล้วว่าเป็นแบบเนื้อผ้าแน่นแล้วตัวโคตร
ใช้โคตรสวยอ่ะ
อุ้ยดู
ใหญ่
โอ้โห
ตัวโคตรใหญ่ลูกค้า
ดูใจ ดูดู
เปิง
เออเออเออเอาสิเอาสิคุณแม่เอาสิมา
นี่ นี่ดูเธอ
นี่
Uniqlo ค่ะ
เอ
เลย
อ
Uniqlo ค่ะแม่จ๋า
แตกแตน
โคแตก
แตกแตนคุณแม่
หูโคตรหล่อเธอแตก
เอ อ
นี่ค่ะ
แตกมาค่ะแม่
มาอุ้ย
ตัวเวอร์เปิง
เอออุ้ยอุ้ยน้องแนนอุ้ยนี่แบรนด์มันเลย ที่มันชอบ co กับ Uniqlo อ่ะ
อ่
เออ
แบรน
า
ใช่ใช่นะ
ด์มันเลยเนี่ยหันหันอีกทางหนึ่งนี่
นี่เป็นศิลปินนี่เป็นศิลปิน
ไม่เคยเจอเลยนะลูกค้าเพราะ
ถูก
นี่
ปกติจะเจอมัน co กับ Uniqlo นะ
นี่ไงป้ายมันแม่
นี่เออเลิศเป็นงานญี่ปุ่นนะคะ คุณแม่มา
สวยสวยสวยเธอ
ไปกันต่อยืดขาวป้ายทานตะวัน
เปิง
อันนี้ใช้คำว่าแบบโคตรพรีเมียม
ถูกต้อง
โคตรพรีเมียม
ใช้คำว่าพรีเมียมอย่างน้อยไปนะเธอ
ถูกต้องค่ะนอกจากเขาสวยแล้วเนี่ยลิขสิทธิ์งานแบรนด์เขาออกเยอะนะคะ
โอ้พรีเมียม
ป้ายนี้ มาไปกันต่อนะคะ เหลือก้อนเดียวก้อนสุดท้าย
ใหม่
ถูกต้องนี่แล้วก็นี่เลย
ใครไวใครได้ค่ะ
เนี่ยเปิ้ลจัมโบ้เธอ
เอ อน้องเสือ
แล้วไม่สวยจริงพี่ตี
ดู
เออไปดีมาก
นี่
เนื้อผ้าโคตรดีอ่ะ
จริง
เออ เป็นผ้าเนื้อเนี่ยอุ้ยอย่างกับงานไซส์ผู้ชาย
เจอ Uniqlo
ว้ายอุ้ยไม่เคยเจอเลยอ่ะ
เปิ้ล
Uniqlo มันเหมือนเลยยืดขาวญี่ปุ่นอ่ะ
มันเหมือนที่ขายญี่ปุ่นฟูจิคุณแม่
เออใช่
เก่ง
เนี่ยพี่
นี่เปิ้ล
แต่อันนั้นก้อนเท่าไหร่หมื่นหก
เออ
แม่
แม่
โอ้พี่ตีโคตรสวย
ดูดูดูอุ้ย
เอ
เปิ้ล
อ
เธอ
อุ้ยใครได้ล็อตนี้ไปโคตรเด็ด
นี่ฉ่ำจริง ฉ่ำจริง
ใครได้ล็อตนี้ไปโคตรเด็ดคุณแม่ มา
นี่น่ารักมาก
ไปกันต่อนะคะ แม่ไปกันต่อนะ
อุ้ยเธอ
มา
นี่
เออ
อีก
จอแดน
จอแดนมาอีกค่ะลูกค้าเออ
ไนกี้จอแดนไม่ดูนะปั๊มคอมาเลยนี่มี
ยูนิโค
Uniqlo เอ้ย
เปิดยังไงอีก
มอชิโม
เออ
อ่ะ
แม่ดู
ศูนย์ห้าเก้า เอ พิมพ์รหัสอะไรครับ ศูนย์ห้าเก้า เอ พิมพ์รหัส ทีดับเบิลยูศูนย์ห้าเก้าแม่ที
ที ดับเบิลยูศูนย์ห้าเก้าไม่จ๋านะ
ดับเบิลยู ศูนย์ห้าเก้า นะคะสำหรับ ศูนย์ห้าเก้า เอ นะ
มอชิโนมาอีก
โอ้
แต่งคอมาค่ะ
มาใครไว้ใครอุ้ยน้องแนนนั่นนั่นห้อยอยู่นั่น Uniqlo
อุ้ย
เออ
แม่ Uniqlo ค่ะ
เอออุ้ย
เป็นของเขาบ้างเนี่ย
แม่ Uniqlo ออกแตกแตนมาก
ต้องสู้ต้องสู้แม่ต้องสู้นะ
ใช้โคตรหล่อ
นะคะ ยืดดำหมดเกลี้ยงเลยพี่นิก
เกลี้ยงค่ะ
มาแม่ใครไวใครได้ก้อนสุดท้ายแปดสิบโลห้าร้อยแปดสิบตัวบวกลบ
เปิด
ห้าพันเก้าร้อย บาท
ใส่โคตรดี
ใส่โคตรดีผ้าโคตร
ถูกต้อง
นี่
ใหม่ก้อนนี้ลดสามร้อยเหลือ ห้าพันหกร้อยบาท
เอ้ยอันนี้ งานงานตกปลา
อันนี้ปั๊มคอฮาเนสมาแม่
อ่านี่เป็น ยู เอส เป็นป้ายยู
โอเค
เอส เล่นแม่มา ห้าพันหกร้อย ก้อนนี้ใครจะเอานอหนูหนึ่งเจ็ดมาได้เลย
นอหนูหนึ่งเจ็ด
เออนอหนูหนึ่งเจ็ดค่ะ
เอาเลยนี่มี
พี่ก้อนเดียวนะเหลือก้อนเดียว
รถ
สวยๆสวย
ฉ่ำวาวมาก
แม่อันนี้อาดิดาสค่ะ
ๆว้ายทรงครอบ
เป็นกรอบมา
สวยมากเลยอะลูกค้า
สวยเธอ
นี่เหมือนยูเอส
เขาได้อ่าพี่หนิงได้มาก้อนหนึ่งใช่ไหม
ปึ้ง
โอเคขอบคุณค่ะพี่หนิงมานอหนึ่งหนึ่งเจ็ดไปแล้วเรียบร้
นี่
ขอบคุณค่ะ
อย
อู้แน่นแน่นแน่น
แม่แล้วหนูได้ดิกกี้มา
โอ้สวย เอ
โอ้โห
ค่ะ
อ แตกแตน
เฮ้ย
โอ้ยแนน
ว้าย
ขอโชว์คู่ด้วย
นิกกี้มาอีกตัวหนึ่ง
นี่
ปึ้ง
เป็นไงเป็นไงยืดขาวป้าย
อุ้ย
แล้วอู้แนน
นี้
แม่โดเรมอนค่ะ
เอ
เออ
อเอ้ยนะคะ
ปั๊มคอมาเลย ปึ
น้องแนนนี่แย่งคามือเขาเลยนะ
เออนะนี่
นี่
มาเลย
นี่
ฉ่ำจริง
มาแม่อ่ะเก็บเลย
แชมเปี้ยนค่ะ
เดี๋ยวเก็บเลยนะแม่ยังเหลืออีกโอ้โหเป็นครึ่งก่อนเว้ยแฉแค่อีก
อุ้ย แชมเปี้ยนเออ
แม่ยังเหลืออีกเป็นตับนะคะ
เก็บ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 
เออ เดี๋ยวให้เขาเก็บแป๊บหนึ่งพี่ผ้าแน่นดีมาก
จริง
ผ้าเนื้อแน่นดีมากเต๋
น่ารักเวอร์
น่ารักมาก นี่แหละค่ะ
คือไม่เห็น detail มาจากชั้นผ้าเลยอ่ะ
เอออุ้ยไนกี้ลายนั้นสวยปะมาแม่เก็บเลยนะจ๊ะ
เออ หน้าจบเวอร์
เดี๋ยวจะต่อขาวแฟชั่นให้
ไปเก็บ
นี่น่ารัก
น่ารักมาก